สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับ มื้อนี้บ่าวคิวก็เลิกงานแล้วก็มาหน้าคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่ง อยู่กับดวงดาวครับ บ่ได้ตัดหญ้านะครับช่วงนี้ ยากงานนะครับ นี่ก็ให้กินเฟืองนะครับเป็นเฟือง เฟืองอัดก้อนเฟืองก้อนเฮา ผมก็มาแบ่งให้สามอัน มัดเรียบร้อยครับ บักเทิกก็กินดีเรียบร้อย เต็มท่อเต็มท่อเลยครับ แต่ว่าลูกสาวเจ้าของก็ย่างเล่นอยู่ ต้องทาเขาอิ่มจักหน่อยก่อนค่อยได้กินนะครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้มาหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหญ้าใหม่ ที่ว่าผมมาถ่ายเที่ยวนั่นก็ยังบ่ขึ้นปานใด แต่พอผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ ส่งขึ้นหลายเติบแล้วครับ เกือบคืบแล้วนี่ครับหญ้าเฮา ก็ขึ้นมา คักละ พอผมเอาอันนี้มานำครับ ผักบุ้งบ่ เออผักบุ้ง เราบอกว่าเราเห็นควายซุ่มมันอยู่กินอยู่น้ำหนองครับมันกินผักบุ้งมันอ้วน <laughs> เราก็เลยเอาผักบุ้งมาป่นนำ ก็สิมีผักบุ้งมา จักหน่อยครับก็ถือว่าหญ้าหลายชนิดอยู่นะครับ มีผักบุ้งมีหญ้าขน หญ้าหวานครับ ตรงนี้ ไกลๆพุ่นแล้วก็เอาต้นกล้วยมาลงนำ เพื่อมันสุกก็กล้วยให้ควายกินนะครับ ส่วนมากคนก็บ่ได้กินดอก แพงกุลาก็ ตอนนั้นเรายังเห็นเป็นแตกๆหน่อยๆตอนนี้ก็เริ่มแตกหลายแล้วครับ แม่นบ่อู้ล่ะคือเห็นแต่ใบหญ้าขน ใส่น้อแพงกุลา โอ้นี่เด้แพงกุลาครับ ก็ยังบ่เกิดบ่ทันหญ้าขนเฮาคือเก่า หญ้าขนเกิดง่ายหลาย นี่กระทงแพงกุลา แล้วก็ผักบุ้ง ของเขียวๆนะผักบุ้งเด้อครับ ทงนี่โอ้ไกลๆหันเขียวงามดีอยู่ครับแพงกุลาเฮา เพราะว่าหม้องนั้นสิน้ำหงเนาะครับ แพงกุลา นี่ก็สิเป็น ที่พ่อผมปลูกก็สิ ต้นกล้วยอยู่คู่คันนาครับหญ้าหวานก็สองข้างทาง ส่วนมากเราสิเฮ็ดเป็นขอบมันบ่ครับหญ้าหวาน ขอบหัวก็แม่นเบิดนะครับ แล้วก็ขอบนี้หญ้าหวาน มาอัปเดตสู่กันเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่สองนะครับ คลิปนี้ สองอาทิตย์ก็สิได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าหญ้าคนนี่ขึ้นง่าย ติดง่ายดีหลายครับ หญ้าคนเฮา แป้งกุลาก็คันมีฝนจักหน่อยนี่คือสิดีอยู่ครับ เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปอีกหน้าหนึ่ง สิถ่ายอัปเดตควายอยู่หน้านั้นนำเนาะครับ ผมนี่ก็มาฮอดหน้านี่แหละ เดี๋ยวสิตัดหญ้าจักหน่อย จักสองเข่งนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ควาย เฮ้ยตัดหญ้าก่อนครับ คาดนี่ก็เฮ็ดเองครับ ตอนนั้นเฮ็ดงานโรงงานสแตนเลสนะครับ เพิ่นขายให้พนักงาน ขายซุ่มเศษสแตนเลสจั่งซี้ล่ะ ขายโลละซาวบาทครับ ผมก็เฮ็ด คาดมา นี่ก็ซาวบาทครับ พอดีโลว่าซั่น ใส่ดีหลายบัด เดี๋ยวขึ้นรถให้ควายก่อนครับ มาแล้วครับบาดนี้ ควายเฮา แน่แน่กวนกันซ้ำ <laughs> เขาก็ตัดหญ้าแล้วก็ย่างนำก้นมาโลดครับ จักหิวหญ้าหรือจักรู้จักความ พอผมมานี่ปกตินี่ ห้าโมงหกโมงนี่เข้าคอกเองเลยครับว่าซั่น คือสิรู้หลาย แต่มื้อนี้บ่แน่ใจว่า มาญ้อนถึงเวลาเข้าคอกหรือว่า หิวหญ้า <laughs> เดี๋ยวผมเอาหญ้าเข้ารังก่อนนะครับ อันนี้ก็สิเป็นดวงตะวันนะครับ อืม อายุก็ไล่เลี่ยกับดวงดาว แต่พอเบิ่งดวงดาวจากต้นคลิปมาเบิ่งดวงตะวันครับ ดากแน่นกว่ากันหลาย <laughs> หุ่นนี่คนละหุ่นเลย อ่างลางเลยดวงตะวัน เบิ่งดากเพิ่น เต็มดีขนาดครับดวงตะวัน อันนี้ก็แม่กอมใจครับ กล้วยหยังซื้อกอม <laughs> นี่ก็พ่อผมเอิ้นอิหยังบุได้ยินว่าใบตองบ่คือหยังใด คือใบเตย แล้วก็ฮู้ฮู้แล้วครับนี่ เนี่ยคันเราทวงว่าฮู้ <laughs> ตอนยังบ่ทันจับกล้องนี่ให้ลูบให้บายนะครับเมื่อกี้ พอถือกล้องขึ้นมาหักโดดหนีซ้ำ เออ ของแง่อ่างลาง จักสิเอาหญ้าไปไว้ไสละ <laughs> รุ่นนี้ คันว่าไปตลาดนี่ย้านได้เขาว่ามันพู้นแหล้วครับรุ่นนี้ แน่นหลาย เบิ่งแม่สาวเรา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมก็กลับบ้านละ วันนี้ก็มาหน้าแทนพอได้ครับก็สิ หน้าที่ก็สิประมาณนี้แหละครับ ก็มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวคิว Channel ในด้วยครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้โหก็ย่างมาพอ มาเบิ่งความลึกของสระ อันนี้สูบน้ำออกครับ โอ้ เลิกหลาย ถ้าปกติก็น่าจะบ่ลึกปานนี้ หน้าผมอยู่หันนะครับ อยู่อีกหน้าหนึ่ง บ่ลึกปานนี้ ตอนน้ำเต็มนี่โอ้ ว่าแม่น ห้าเมตรได้มั้งครับนี่ มีฮอดห่วงยาง สงสัยน้องบิ๊กเอามา